อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ทำไมคุณเป็น
ก็ปกติอะค่ะ ก็จริงๆเดินกับ Beauty Gems มานานแล้วอะค่ะ ก็หลายปีแล้วอะค่ะ ก็มาอีกรอบหนึ่งก็มาทุกปีอยู่แล้วอะค่ะ
เป็นลูกค้าด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ไหวค่ะ
ชอบไหมคะสำหรับเครื่องเพชรสุดแล้ว
ก็ก็โอเคอะค่ะ คือ Beauty Gems ก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาค่ะ เมื่อก่อนก็จะเป็นงานที่แบบชิ้นค่อนข้างใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นชิ้นเล็กลงที่ใส่ได้ง่ายขึ้นนะคะ
มีเล็งๆไว้สักชิ้นหนึ่งไหมคะพี่
ไม่ไม่ไม่ค่ะ ก็ดูดูดูเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้คอลเลกชันอะไรอย่างเงี้ยแต่ละเวลาที่ออกมาเนี่ยส่วนตัวเราชอบไหมคะสำหรับ
ก็ชอบอะค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าสาวว่าผู้หญิงทุกคนแหละค่ะ ก็ชอบเครื่องประดับสวยๆอยู่แล้วอะค่ะ
พี่สาคะขอถามถึงอ่าเรื่องที่ประกาศแขวนเต้านิดนึงนะคะ
โอ้ยเรื่องเก่าแล้วอะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็เหมือนที่ตอบไปแล้วอะค่ะ
เห็นนิตยสารออกมาบอกว่าเล่มนี้เป็นเล่มสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ หนังสือวางตั้งแต่อุ้ยตั้งแต่
มกรา
ธันวาแล้วค่ะ หมดไม่มีขายแล้วค่ะ นี่ไปกุมภาแล้ว
พี่สาวไม่กลัวแฟนๆเขาคิดถึงบ้างเหรอคะ
มาเออคนเราทุกอย่างมันก็ต้องมีเรื่องของ timing เรื่องของเวลาค่ะ ก็ก็น่าจะดูกันมาพอสมควรหลายปีแล้วก็เบรกๆบ้างก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ
อิ่มตัวแล้วเหรอคะ
เบื่อแล้วอะค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่สาวจะมีถ่ายแบบอย่างอื่นอะไรยังไงให้ได้เห็น
ก็ รับถ่ายแบบปกติค่ะ ก็ถ่ายค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ถ่ายแบบแล้วนะคะ ก็ยังถ่ายแบบเดินแบบเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังเล่นอยู่เพียงแต่ว่าแบบเซ็กซี่ขนาดนั้นเซ็กซี่มากๆหนังสือหัวผู้ชายไม่ถ่ายแล้วค่ะ
แต่ก็คือยังรับงานอื่นในวงการปกติเหมือนเดิม
ก็ทำงานปกติค่ะ
แล้วอย่างช่วงปีนี้จะมีแฟนๆจะได้เห็นอะไรผลงานอะไรบ้าง
ไม่เห็นอะไรแล้วค่ะ ก็มีแฟชั่นแฟชั่นปกติเนี่ยแหละค่ะ เหมือนที่คนอื่นเขาถ่ายกันนะคะ
แล้วอย่างงานละครนะคะ
ละครก็มี on air อยู่ค่ะ รักรักเอ่อรักร้อยล้านค่ะหกโมงสี่สิบช่องเจ็ดค่ะ ก็ on อยู่ตอนนี้ แล้วก็จะมี on อีกเรื่องหนึ่งกำลังถ่ายอยู่ค่ะ
แล้วก็เรื่องหัวใจเนี่ยเห็นโสดมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
ก็ปล่อยโสดต่อไปค่ะ
เหรอคะ
ยังอ่า
ก็ happy อะค่ะ ก็ปล่อยปล่อยไปเรื่อยๆอะค่ะ
ไม่เหงาเหรอพี่สา
ไม่ค่ะ ก็ทำงานนะคะ
มีใครเข้ามาพูดคุยด้วยไหมคะ
ไม่ค่อยค่ะ ก็ชอบอยู่เงียบ
เป็นเพราะพี่สามไม่เปิดอะไรอย่างเงี้ยไม่เปิดโอกาส
ๆไม่หรอกค่ะ ไม่ค่อยได้ไปไหนอะค่ะ ทำงานเสร็จก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สังคมแคบๆ เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เข็ดกับรักครั้งเก่า
ไม่ค่ะ ก็ชอบถ้าจะเลือกขอเลือกที่ที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาก็ปล่อยไปก่อนนะ
ได้เจอคนที่ถูกใจแล้วว่ามันใช่จริงๆใช่ไหม
ไม่ยังไม่เจอค่ะ ก็ก็รอไปก่อน ไม่รีบ
ก็ถามพี่สาถึงเรื่องภาพยนตร์ที่ถ่ายค่ะตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
ค่ะก็ให้ไปถามที่ฟิล์มเฟรมอะค่ะ สาตอบไม่ได้
เออตอนนี้ก็คือยังไงอะคะ
เอ่อต้องไปถามที่ฟิล์มเฟรมค่ะ ตอบไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะประเด็นมัน sensitive อะค่ะ ต้องไปถามทางนู้นนะคะ มันจะเป็นเรื่องของมันผลิต เนื่องจากว่ามันผลิตหลายประเทศอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของการเซ็นเซอร์เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ไปถามทางฟิล์มเฟรมจะดีกว่า
อืม
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่สา
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว